สวัสดี ดีครับ เปลี่ยนสีตัวหนังสือแป๊บหนึ่งจ้า อ่ะ เพื่อนเพื่อนเขาไม่เล่นกันน่ะ ไม่ดังไปไหมอ่ะ ลดเสียงหน่อย ถ้าเปิดเสียงเพลงในดิสมันจะได้ไหม ติดไหม ลองดูเลย ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงอะ ไม่มีเสียงได้ไงวะ อันนี้ bitrate มันเท่าไหร่เอ่ย สี่พัน เปลี่ยนเป็น โอ บี เอส ก็ได้ ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลยนะนะ พวก พวก พวกแกมันต้องเจอฉันน่ะ ไม่ใกล้ปากไปไหม แล้วฉันได้คูณสี่ด้วยล่ะนะ เฮ้ย เรดดอทอย่างนั้นเลย กระสอง อ่า แฟตไฮเดอร์ เฮ้ย เสียงบั๊ก เฮ้ย เฮ้ย เสียงบั๊ก เสียงบั๊ก เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินเสียงคน เดี๋ยวฉันปิดเสียงบอทก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินเสียงคนแถวนี้เลยนะ ฉันกดวันแมนสควอตมาด้วยสิ เฮ้ย ฉันได้ยาน้ำ เฮ้ย กระสุน โอ้ย คูณหก นี่มันโหมดธรรมดาเนาะ เล่นคนเดียวฉันไม่กล้าเล่นแรงหรอกนะ เฮ้ย เออ นี่ใส่นี่ เออ ฉันยัง โอ้ย กำลังจะพูดว่าฉันยังไม่มี first aid พอดีเลย ฉันอยากได้หมวกซองแล้วนะ แกพอจะมีให้ไหมหมู่บ้าน ฉันอยากได้คูณสองมากๆ เอ้ยไม่คูณ <laughs> อยากได้หมวกสองมากๆเลยล่ะ เดี๋ยวข้าขอโทรหาเจ้าโปนก่อนนะ เฮ้ย ข้าเจอคนละ โอ้ย ขาดเม็ดเดียว ข้ายิงพลาดอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าหมู่บ้านนี้มันต้องมีคนสินะ ไม่เป็นไร ข้านะไม่กลัวอยู่ละ ทำไมข้าถึงยิงพลาด ข้ายิงพลาดได้ไง เมื่อกี้ นี่ไง ฟาร์มไปแล้วจริงๆด้วยนะ ทำไมเจ้านั่นมันไม่ออกมาเลยนะ หรือว่ามันย้ายที่ หรือยังไง เฮ้ย ฉันจะไม่ไปปิดแกหรอก ถ้าไปปิดแกฉันก็ตายสิ มันไม่ยอมออกมาเลยนึกว่ามันวิ่งออกไปแล้วแต่ฉันไม่เห็นนะ อาจจะเป็นอย่างที่สองก็ได้นะนะ เอาเป็นว่าฉัน วิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า ฉันอาจจะเล็งที่มันที่หัวนะ ฉันไม่น่าเล็งที่ตัวเลย เฮ้ย อ๋อ มอเตอร์ไซค์ตกกระจาย เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้น เฮ้ย มันยิง บังอาจ แข็งข้อใส่ข้าอย่างนั้นเหรอ ตัวอะไรนะ มันแข็งข้อใส่ข้านะ เฮ้ย ฉันต้องเก็บมันให้ได้นะตัวนี้ ฉันเก็บมันไม่ได้นะ ฉันโดนมันระเบิดใส่หน้าเลย หน้าฉันพังเลยนะนะ มันก็เล่นฉลาดเหมือนกันนี่นะ ฉันอยากเห็น damage ตัวเองนะ หน้าฉันพังเลยนะนะ เฮ้ย ตู damage ไหม เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่เร็ว ถือว่าไม่เร็ว ให้เจ้าโป้ยมันจะเข้าได้ไหมเนี่ย มันจะเข้าดิสมาไหมนะ มันไม่น่าเข้าดิสนะ เดี๋ยวฉันขอติดต่อมันก่อนนะ ฉันน่ะตั้ง โอ บี เอส เอ้ย โอ บี เอส อะไรวะนะ XSplit แบบนี้ไม่ได้นะ ฉันต้องทำยังไงนะ ฉันอยากให้มันได้ยินเสียงข้างนอกด้วยนะ ไม่อยากให้มันได้ยินเสียงแค่ในเกม แต่ถ้าฉันตั้ง อันนี้คืออะไรอะ ถ้าฉันตั้ง stream sound เป็นเกม มันก็น่าจะได้ยินเสียงแค่เพื่อนนะนะ เดี๋ยวฉันขอลองก่อนนะ ฉันขอลองแป๊บหนึ่ง ฉันขอลองเสียงดังๆเลย มันไม่ขึ้นน่ะ มันต้องทำยังไง ถ้าเป็นเสียงแชทได้ไหม ขึ้นไหม
มองดู
ขึ้นนะ
คนรอบๆกายมองใครใครเขารักกันมองมัน
มันขึ้นนะ
อยู่อย่างนั้นแม้ว่ามันจะทำให้น้อยใจ คนมันเคยมีคู่กายคน
ถ้าตั้งเป็น
มัน
default ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ต้องเป็น speak chat อย่างเดียวเหรอ
ไว้ หลบอยู่ไหนเหตุใดไม่ปรากฏตัวหรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บ
ถ้าเขาตั้งเป็น default แบบนี้ เดี๋ยวข้าปิดเสียงเพลงก่อน แล้วลองไป training mode เอ้า error อะไรกัน ทำไมถึง error อืม เจ้าโป๊ยมันไม่มาเล่นนะ เกม พับจี เป็นอะไรนะ restart lobby ดิ อืมฉันไป training mode สักหน่อยละ ฉันอยากรู้ว่าเสียงมันจะเข้าไหมนะ ฉันอยากรู้มันจะ เสียงมันไม่ขึ้นอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ ตั้งเป็น default มัน มันก็ได้ยินปะเสียงอะ
ฉัน จริง ที่ไม่มีความไฟ รู้ดีว่าเราต่างกันสักเท่า เธอนั้นเป็น